ลูปในการทำนายหน้าของผมตอนนี้คือกดขอของฟรีรัวๆของฟรีมาเยอะมากของฟรีผมเพียบเลยแล้วผมก็ทำ1คลิป1วิดีโอ1คลิป1วิดีโอเนี่ยวันเดียวรวดเลยนะผมกองไว้เต็มเลยคือเวลาที่ของฟรีมาส่งมาถึงเราอะระยะเวลาในการที่เราจะรีวิวมัน10กว่าวันคือเราไม่ต้องไปเครียดว่าจะต้องทำให้มันเสร็จแต่ว่าผมจะทำวันเดียวให้มันจบจบเลยพอ test สินค้าไปเรื่อยเนี่ยมันจะมีเดี๋ยวสักพักนึงอะมันจะมีตัวที่มันดีดขึ้นมาอย่างล่าสุดมีสินค้าตัวนึงนะครับดีดขึ้นมาเลยร้านค้าเติมของที่ไรก็หมดเติมของที่ไรก็หมดนะครับอย่างเมื่อวานนี้ร้านนี้มันเติมไป800กว่าชิ้นวันนี้ผมขายเองเนี่ย400-500 ชิ้นไปแล้วอะของหมดอีกละของหมดมันก็ขายไม่ได้อีกแล้วนะครับนี่คือความเซ็งของเวลาถ้าคลิปมัน mass แล้วมันสินค้ามันน้อยอะนะครับเวลาขายดีมันขายดีแบบนี้จริงๆนะครับคือต้องเติมเป็นหมื่นอะเติมเป็น100 200โอ้โหแป๊บเดียวหมดนะครับคือเวลาผมกดของฟรีอะผมไม่ได้อยากจะเอามาทิ้งไว้ผมอยากจะเอามาใช้จริงๆเพราะว่าเวลาใช้อะผมก็จะได้แบบว่าเอามาทำรีวิวด้วยนะครับคือผมใช้สินค้าให้มันสอดคล้องกับการทำนายหน้านะครับคือชีวิตเราเป็นยังไงก็ให้มันสอดคล้องกับการทำคลิปมันจะไร้รอยต่อคือไม่ต้องพยายามอ่ะก็มันใช้อยู่แล้วอ่ะยังมีสินค้าตัวนึงนะครับอันนี้ขายไม่ดีแต่ผมบอกให้ฟังแล้วกันหมีสีฟ้าในโถส้วมอ่ะสต็อกก็หมดไวเหลือเกินนี่ก็งงเหมือนกันวิวกำลังวิ่งเอาหมดอีกละก็ทำทิ้งเอาไว้เนาะแล้วมันก็วิ่งแล้วมันของหมดแล้วมันก็หายไปเลยร้านบางร้านนี่เราคิดว่าดีแล้วนะร้านมันหายไปไหนไม่รู้โดนแบนเรื่องไงก็ไม่ทราบนะครับคือพอเราใช้ชีวิตกับการที่เราใช้สินค้านั้นด้วยแล้วก็แบบ enjoy กับการพูดนะครับคือเราซื้อของมาใช้เราต้องรู้ว่าเราซื้อมาทำไมถูกไหมดังนั้นเนี่ยมันจะไม่ฝืนตรงนี้แหละผมคิดว่ามันจะเป็นจุดทำให้เราทำได้นานนะครับอะไรที่มันฝืนมันแบบว่าไม่เป็นตัวของตัวเองพยายามพูดว่ามันดีไม่ดียังไงเนี่ยเราก็จะแบบว่าคือพูดไม่ได้ไม่เต็มปากเนาะดังนั้นเนี่ยอย่าไปพยายามจะทำให้มันปังนะแต่ว่าใช้ชีวิตไปกับมันแล้วก็เล่าเรื่อง